โฟนตลาดกลางเตรียมหนาวนะครับ Redmi K40 มาแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับสันเสริญสันเสริญนะครับ ก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนอีกแล้วเกี่ยวกับสาวกของ Xiaomi หรือว่า Redmi นะครับ เจ้า Redmi K40 เนี่ยอีกไม่กี่อาทิตย์เนี่ยก็จะได้เปิดตัวแล้วนะครับ ผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเอาไว้ตรงนี้เผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านก็ได้อีกทีหนึ่งนะครับ ปีนี้เนี่ยเป็นปีทองของสมาร์ทโฟนระดับกลางเลยนะครับ หรือว่า mid ranger นะครับ ถ้าเกิดว่าดูอย่างหลาย ๆ ค่ายนะครับ อย่างเจ้า Samsung หรือว่า iPhone ต่าง ๆ เนี่ย Apple เนี่ยนะครับ ปีนี้นี่ออกสมาร์ทโฟนระดับกลาง ๆ เนี่ยออกมาหลายรุ่นมาก ๆ แล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะเร้าใจมาก ๆ แต่ว่าเสียดายนิดนึงนะครับ ผิดกับเจ้า Xiaomi นิดนึง อย่างเจ้า Mi สิบ Lite เนี่ยราคาเปิดตัวออกมาเนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแอบสูงนิดนึงเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นคือเราเนี่ยก็มาลุ้นกันต่อในตัวของเรื่อง Redmi K40 ส่วนในเรื่องสเปคเนี่ยก็มีการ confirm มาแล้วนะครับจาก Chat Station นะครับเขาก็บอกมาแล้วว่าตัวจอเนี่ยจะเป็น แอล ซี ดี นะครับซึ่งพวกเราเนี่ยเองก็ไม่ค่อยตื่นเต้นมากสำหรับบางคนนะครับส่วนส่วนส่วนตัวผมเองเนี่ยผมโอเคนะครับแต่แล้วก็เราจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ refresh rate มา ตัวแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย เอ็ม เอ เอช ส่วนคนที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ เจ้า K Redmi K40 ตัวนี้เนี่ยเขาใช้ code name เนี่ยคำว่า Chasen นะครับ ฉะนั้นคือเราก็เดี๋ยวผมจะใส่ตัวสะกดมันไว้แล้วเผื่อเผื่อเวลาที่คนอยากจะไปหาข้อมูลเพิ่มได้ก็สามารถหาได้ ถ้าพูดถึงนิดนึงเนี่ยนะครับสำหรับเจ้า Redmi ตั้งแต่ Redmi K ยี่สิบ เนี่ยนะครับเขาเป็น AMOLED มาเนี่ยคือจอสวยงามมากแต่พอมาถึงรุ่นของ เค สามสิบ เนี่ยเขาก็drop ลงมาเป็น แอล ซี ดี นะครับแต่ว่าก็เพิ่มตัว refresh rate เข้าไป ส่วนในรอบนี้ก็ยังเป็น แอล ซี ดี อยู่ จริง ๆ แล้วอยากจะให้อัพขึ้นมาเป็นพวก AMOLED หรือว่า Super AMOLED เหมือนกัน ส่วนในเรื่องของรูปร่างหน้าตาของเจ้าจอเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น full screen panel เลยนะครับ คือแจ่มมากแต่ว่าก็ยังเป็น แอล ซี ดี อยู่ แล้วส่วนเจ้าชิปเซตเนี่ยก็ออกมาแล้วนะครับ เป็น mt หกแปดแปดเก้า หรือว่า MediaTek นั่นเองเป็น Dimensity นะครับ หนึ่งพัน plus ซึ่งเป็นที่รู้กันอยู่ว่าชิปเซตตัวนี้เนี่ยรองรับเจ้าตัวโมเด็ม ห้าจี อย่างแน่นอน ฉะนั้นคือเราสามารถใช้กันได้อย่างสบายใจนะครับ แต่ว่าคือ MediaTek ก็คือ MediaTek อ่ะ คือถ้าเกิดว่าพูดถึงในแง่ของอนาคตนะครับ อย่างแบบเกี่ยวกับการอัปเดตต่างๆ เนี่ย คือผมผมส่วนตัวผมเองนะ ผมมั่นใจในตัว Snap chipset ของ Snapdragon มากกว่า ส่วนอย่างที่ผมบอกไปแบตเตอรี่ที่เขาให้มาเนี่ย สี่พันห้าร้อย เอ็ม เอ เอช นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับชาร์จไวนะครับ สามสิบสาม วัตต์ ก็ถือว่าใช้ได้เลย แล้วตัวนี้เนี่ยผ่านตัว registration นะครับ การลงทะเบียนที่จีนเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นคือมันจะเปิดตัวในอีกไม่กี่อาทิตย์แล้ว คือรอบนี้อยากให้เจ้า Redmi หรือว่า Xiaomi เนี่ยนะครับ กลับมากู้ชื่อเสียงให้ได้ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยมันโดนข่าวถล่มไปนิดนึงเรื่องที่เขาเอา information เนี่ยเอาไปใช้จากแอปพลิเคชันต่างๆ ที่อยู่ในตัวของมือถือ Xiaomi นะครับ ตรงนี้เนี่ยหลายๆเขากู้ ชื่อเสียงของเขากลับมาให้ได้นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของผม แล้วถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์แชร์ subscribe นะครับ แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้เสริญเสริญเสริญก็ขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าข้อมูลจะเป็นประโยชน์ แล้วก็ ขอให้ทุกคนปลอดภัยใส่หน้ากากด้วยนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe.